ลัทธินี้อยู่ไส เยี่ยวกับขี้ไคมันแซ่บปานนั้นติเดี๋ยวนี้ พวกเพิ่นคือพากันกินซั่นเด้เดี๋ยวนี้ หมากไม้หมากไหลคือบ่หามากินเป็นของว่าง เยี่ยวมันเหม็นแนวกินอยู่บ่ เหตุเกิดที่ชัยภูมิครับท่านเปา อำเภอหยังผมก็จำบ่ได้ครับ เป็นปรากฏการณ์ใหม่ครับท่านเปา ที่ชาวบ้านหันมากินเยี่ยวกินขี้ไคครับท่านเปา เชื่อกันว่ากินแล้วได้ขึ้นสวรรค์ว่าซั่นว่า ผมก็งงคือกัน โอ้ย มันสิบ่ฮากแตกกันเป็นแถวติเดี๋ยวนี้ ความเชื่อของชาวบ้านอธิบายยากครับท่านเปา บ่มีเหตุผลดอก กูละหัวแต่ฮู้ยินนี่ดอกเว้ย กินเยี่ยวกินขี้ไคสิได้ขึ้นสวรรค์ ปีนี้มีแต่ข่าววิปิดวิตลาดเด้อ โอ้ วิปลาส กูเว้าผิด กูละงึดลูกศิษย์ลูกหาลาวซั่นดอกเว้ย ตอนเขาไปจับพากันถามหาหมายศาลพุ้นตั๊วเนี่ย นี่แหละเขาเอิ้นงมงาย บ่แม่นงมบักหอย ท่านเปาครับ งมงายกับงมบักหอยต่างกันแบบใด งมงายนี่ให้กินเยี่ยวก็สิกิน กินขี้มันก็สิกิน งมบักหอยยังได้กินกับตำส้มอยู่เด้เดี๋ยวนี้ กูละงึดหลาย สามารถให้คนกินเยี่ยวเจ้าของได้นี่ บ่ธรรมดาแล้วเด้เดี๋ยวนี้ มันเห็นเป็นเป๊ปซี่ซั่นบ่เดี๋ยวนี้ น้ำเยี่ยวนั่น มันเห็นขี้ไคเป็นช็อกโกแลตซั่นบ่เดี๋ยวนี้ หิวปานนั้นบ่ กูสิซื้อช็อกโกแลตให้ พากจอมึงนี่ ปีนี้มีแต่ข่าวแปลกๆครับท่านเปา ตามที่ท่านเปาว่านั่นแหละ บ่ว่าสิยางรัดผม บ่ว่าสิสันเขื่อนครับ ข่าวแบบนี้ทำลายความเชื่อถือทั้งสิ้นเลยครับท่านเปา ฮู้ฮอดไสอายฮอดนั่นครับ เห็นชาวบ้านเอิ้นว่าพ่อบิดาครับท่านเปา บิดาที่เป็นผู้สร้างโลกนั่นแหละครับ ประเทศไทยบ่น่ามีเหตุการณ์แบบนี้เลยครับ น่าอายครับท่านเปา ถ้าเป็นกรณีพระมั่วสีกา ก่อนจับสึกต้องโบยก่อนครับ มันค่อยสิจื่อ ตามจริงประเทศไทยควรแก้กฎหมายพร้อมครับท่านเปา หมายวงการสงฆ์ทุกมื้อนี้อันเก่าเด้ครับท่านเปา บ่แม่นอันใหม่ครับ สมควรเปลี่ยนใหม่แล้วครับ ข้อยก็ว่าซั่นล่ะ ถ้ากฎหมายใหม่ก่อนบวชต้องตัดหำทิ้ง มันสิคือบ่น้อสูว่า คืออยู่ครับท่านเปา